สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งในฟรีออนไลน์คอร์ส Combinatorics นะครับ นี่ก็เป็น EP ที่ 14 แล้วนะฮะ ใน EP ที่ 14 นี้เราก็จะพูดถึงสัมประสิทธิ์อเนกนามซึ่งก็เป็นการวางนัยยะทั่วไปสัมประสิทธิ์ทวินามนะฮะ ก็สังเกตคำได้นะครับคำว่าอเนกก็แปลว่าเยอะแยะมากมายคำว่าทวิเนี่ยแปลว่า2นะครับ แสดงว่าอเนกมันคือ สัมประสิทธิ์ทวินามนี่มันเกิดจากการกระจาย x บวก y ทั้งหมดยกกำลัง n ใช่ไหมฮะ ในวงเล็บเนี่ยมันมีแค่2พจน์บวกกัน ก็เลยตั้งชื่อว่าทวินามนะครับ แต่ว่าถ้าข้างในวงเล็บมันมีหลายพจน์บวกกัน เราจะกระจายเช่น a บวก b บวก c ยกกำลัง5แบบนี้ครับ หรือว่า a บวก b บวก c บวก d ยกกำลัง10แบบนี้ครับ จะกระจายมันยังไงเราก็ต้องใช้สัมประสิทธิ์อเนกนามนะครับ แล้วก็แน่นอน เราก็ต้องใช้ทฤษฎีบท ก็เปลี่ยนจากคำว่าทวินามเป็นคำว่าอเนกนามนะฮะ โอเค เดี๋ยวขอ share screen นะฮะ ก็มาพูดถึงสัมประสิทธิ์อเนกนามกันก่อนนะครับ ก็ขอเริ่มต้น ด้วยทบทวน ทฤษฎีบททวินาม ก็ว่าแบบนี้นะครับเนี่ยทวิเนี่ยก็สองพจน์นะครับ ทีนี้ ถ้าเกิดว่าเป็นอเนกนามก็คือในวงเล็บนี้ครับ ในวงเล็บนี้มันก็จะมี หลายพจน์บวกกันยกตัวอย่างเช่น มีสัก4พจน์ก็ได้นะครับ a บวก b บวก c บวก d ทั้งหมดยกกำลัง เอาสักกำลัง5ก็ได้นะครับ ถามว่าจะกระจายออกมา ได้หน้าตาเป็นอย่างไรนะครับ ก่อนอื่นการที่ a บวก b บวก c บวก d ยกกำลัง5ก็หมายความว่ามันมี a บวก b บวก c บวก d เนี่ยครับทั้งหมด5พจน์ กำลังคูณกันอยู่นะครับ5พจน์3นะครับ <laughs> ที่ไม่พอตามฟอร์มนะครับ เดี๋ยวขอย่ออีกนิดหนึ่ง โอเค ก็ได้มาทั้งหมด5พจน์นะครับ ถามว่า พอกระจายมาแล้วมันได้พจน์หน้าตาเป็นยังไงบ้างก็ยกตัวอย่างเช่น a คูณกับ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  a ถ้าแบบเนี้ยก็จะได้ a ยกกำลัง5นะครับแน่นอนมันก็จะมีพจน์ a กำลัง5แล้วมีพจน์อื่นอีกไหมโอ้โหก็เยอะแยะนะครับมีหลายพจน์นะครับก็อาจจะมี a คูณ a คูณ c คูณ c คูณ d แบบนี้เราก็จะได้พจน์ a ยกกำลัง2คูณ c ยกกำลัง2คูณ d นะครับแต่ว่าอย่าเข้าใจผิดนะครับว่า a กำลัง2คูณ c กำลัง2คูณ d พจน์นี้นะครับสัมประสิทธิ์จะเป็น1อย่าเพิ่งเข้าใจผิดเพราะว่าเมื่อกี้นี้นะครับการสร้าง a กำลัง2 c กำลัง2 d มันเกิดจากการนำ a 2ตัวนี้ ใช้ a 2ตัวนี้ใช้ c 2ตัวนี้แล้วก็ใช้ d โอ้ยโทษฮะ <laughs> ซึ่งมันไม่จำเป็นว่าจะต้อง ใช้ a 2ตัวนี้ใช้ c 2ตัวนี้ใช้ d ตัวนี้ไม่จำเป็นอะไรนะครับ เราอาจจะใช้ c 2ตัวนี้แล้วก็ใช้ a ตัวนี้แล้วก็ใช้ d ตัวนี้แล้วก็ใช้ a ตัวนี้มาคูณกันก็ทำให้เกิดพจน์นี้ขึ้นมาก็ได้ เพราะฉะนั้น ถามว่า เราจะสร้าง a กำลังสอง c กำลังสอง d ได้ทั้งหมดกี่วิธี ถ้าเรารู้ว่าสร้างได้กี่วิธีเราก็จะรู้สัมประสิทธิ์ของพจน์ a กำลังสอง c กำลังสอง d นะครับ วิธีแรกที่ทำไปนะครับก็คือใช้ a 2ตัวนี้ใช้ c 2ตัวนี้ก็ใช้ d ตัวนี้นะครับ ก็ขอเขียนเป็น a A C C D นะครับ A A C C D แล้วก็แบบที่2ที่ผมยกตัวอย่างไปนะครับ C C A เดี๋ยวนะ C C A D A แบบเนี้ย ก็เขียนเป็น C C A D A นะพจน์นี้ถ้าคูณเสร็จก็ได้ a กำลังสองคูณ c กำลังสองคูณ d พจน์นี้ถ้าคูณกันเสร็จสลับตำแหน่ง จัดให้สวยก็ได้พจน์นี้เหมือนกันนะครับเพราะอย่างน้อยๆเนี่ยอันนี้ก็ต้องมีสัมประสิทธิ์เป็น2แล้วนะครับอย่างน้อยๆนะครับซึ่งก็เดาได้ว่ามันคงมากกว่านี้นะครับ ถามว่าเราจะสร้าง a กำลังสอง c กำลังสอง d ได้กี่แบบก็ดูนะครับพจน์ a กำลังสอง c กำลังสอง d มันก็เกิดจาก เนี่ยวงเล็บนี้จะหยิบ a หรือว่าจะหยิบ c หรือว่าจะหยิบ d มาดีนะ b คงไม่หยิบนะ ถ้าไปหยิบ b มาเนี่ยก็จะไม่ได้อย่างนี้แน่ๆวงเล็บนี้จะหยิบ a หรือว่า c หรือว่า d วงเล็บนี้จะหยิบอะไรมานะครับ หรือคิดให้ง่ายขึ้นใช้ ไอเดียของหลักการ1ต่อ1ทั่วถึงนะครับก็คือว่าแทนที่จะไปนั่งคิดว่านี่หยิบ A มาหรือว่าจะหยิบ C มานี่หยิบ A มาว่าจะหยิบ C ว่าจะหยิบ D โอ้โหคิดแบบนี้คิดยากมาคิดง่ายๆก็คือ ถามว่าเราจะสร้าง A กำลังสอง C กำลังสอง D ได้กี่พจน์ก็คือให้คิดว่าเราจะสับเปลี่ยนเราจะเรียงสับเปลี่ยนตัวอักษร5ตัวนี้ โดยที่มี A ซ้ำกัน2ตัว C ซ้ำกัน2ตัวแล้วก็ D อีก1ตัวได้กี่วิธี ซึ่งวิธีการไม่ยากเลยนะครับเนี่ย5ตัวนี้ครับก็สลับสับเปลี่ยนตำแหน่งกันก็ได้5แฟกวิธีครับ แล้วก็ใน5ตัวนี้ครับก็มี A ซ้ำกัน2ตัวมี C ซ้ำกัน2ตัวครับแล้วก็หารด้วย2แฟก2แฟกD อีกตัวหนึ่งด้วยก็1แฟกก็ได้ นะครับก็เขียนไปนะ เพราะฉะนั้น เราก็จะได้นะครับว่าสัมประสิทธิ์ของ A กำลังสอง C กำลังสอง D เนี่ย ก็คือเท่านี้นะครับ อุ้ย ก็คือเท่านี้นะครับ ก็โอเคนะครับ ทีนี้พอได้ไอเดียมาส่วนพจน์อื่นๆก็ว่าไปนะครับสมมติเดี๋ยวอีกสักพจน์หนึ่งถ้าใคร กำลัง งงๆอยู่นะอย่างเช่นพจน์ b กำลัง3 c กำลัง2แบบเนี้ยถามว่ามีสัมประสิทธิ์เป็นอะไร ก็ใน5วงเล็บนี้มันต้องมี3วงเล็บที่เรียกใช้ตัว b มี2วงเล็บที่เรียกใช้ตัว c นะครับ ก็อาจจะเป็น b b b C C เนี่ยพวกเนี้ยมาคูณกันมันก็เกิดเป็น b กำลัง2 c b กำลัง3 c กำลัง2ก็ขอแทนด้วยสัญลักษณ์ b b b c c หรืออาจจะแบบนี้ก็ได้นะครับ b คูณ c คูณ b สลับกันไปคูณ c คูณ b นะสลับกันไปแบบนี้ก็ได้นะครับ b c b c b แบบนี้ก็ได้ ก็ได้มาอีกหนึ่งวิธีนั้นถ้าอยากจะรู้ว่าสัมประสิทธิ์ของ b กำลัง3 c กำลัง2คืออะไรเราก็ต้องไปนับครับว่าเราสามารถสร้างไอ้อย่างเนี้ย ได้กี่วิธีถ้าไปคิดว่านี่จะดึง b ว่าดึง c ดีวงเล็บนี้จะดึง b ว่าดึง c ดีโอ้โหมันก็จะยากนะครับเราก็ใช้หลักการ1ต่อ1ทั่วถึงนะครับนั่นก็คือ มองว่าเนี่ยมันมีตัวอักษรอยู่5ตัว อาจจะสับเปลี่ยนตำแหน่งได้กี่วิธี โดยที่ใน5ตัวนี้มันก็จะมีตัว B ซ้ำกัน3ตัวตัว C ซ้ำกัน2ตัวก็แน่นอนก็สามารถสลับสับเปลี่ยนตำแหน่งกันได้5แฟกส่วน3แฟก2แฟกวิธีนั่นเองครับ นะฮะก็ได้ไป ทีนี้ถ้าเกิดเรา วางนัยยะทั่วไปนะครับเพื่อจะสร้างสูตรขึ้นมามันก็ตั้งหลักแบบนี้นะครับว่าเราจะกระจาย x 1บวก x 2บวกจุดๆบวก xm ข้างในเนี่ยมีทั้งหมด m พจน์บวกกันนะครับ แล้วก็ทั้งหมดยกกำลัง n จะแจกแจงได้อะไรนะครับ ก็ แน่นอนครับ ฟอร์ม ของแต่ละพจน์ก็จะอยู่ในฟอร์มนี้นะครับ x 1ยกกำลังอะไรบางอย่าง x 2ยกกำลังอะไรบางอย่าง ทีนี้ก็กำหนดเป็นตัวแปรก็แล้วกันก็กำหนดเป็น x 1ยกกำลัง n 1คูณ x 2ยกกำลัง n 2คูณจุดๆคูณ xm ยกกำลัง nm โดยที่ ไม่เชี้ยกำลังพวกนี้นะครับบวกกันมันต้องได้ n นะครับเพราะว่า อันเนี้ย ยกกำลัง n แบบนี้ก็แสดงว่ามีวงเล็บอย่างเงี้ยคูณกันอยู่ n วงเล็บนะครับ คำถามคือสัมประสิทธิ์ของไอ้พจน์เนี่ยครับมันคืออะไร สัมประสิทธิ์ของพจน์นี้คืออะไรก็ไม่ยากนะครับสัมประสิทธิ์ของพจน์นี้ เมื่อกี้เราใช้หลักการ1ต่อ1ทั่วถึงใช่ไหมครับมันก็คือการเรียงสับเปลี่ยนตัวอักษร x 1 x 2จุดๆ xm โดยที่มี x 1ซ้ำกัน n 1ตัวมี x 2ซ้ำกัน n 2ตัวมีจุดๆมี xm ซ้ำกัน nm ตัวเพราะฉะนั้นก็สามารถสับเปลี่ยนตำแหน่งได้ n fact ส่วน n 1 fact คูณ n 2 fact จุดๆ nm fact นั่นเองครับ โอเคก็จะได้แบบนี้นะครับเป็นสัมประสิทธิ์ของไอ้เจ้าพจน์นี้แต่ว่ามันก็ไม่ได้มีพจน์นี้พจน์เดียวนะครับ มันก็มีโอ้โหเยอะแยะมากมายหลายพจน์นะก็ใส่เครื่องหมายซิกมาเข้าไปนะครับ ทีนี้ ความยากก็คือ มันจะซิกมาอะไรดีเพราะว่าตัวที่วิ่งเนี่ยนะครับ มันมีเยอะมันมีทั้งหมด m ตัวนะครับที่วิ่งไปวิ่งมาได้นะ อย่างเช่น n1 เป็น n n1 เป็นเท่ากับ n แล้วก็ n2 จุดๆถึง nm เป็น0ก็ได้นะครับ n1 เป็นสัก n ลบ1 n2 เป็น1แล้วก็ที่เหลือไม่ใช่มันที่เหลือเป็น0ก็ได้โอ้มันมีตัวแปรที่วิ่งเนี่ยหลายตัวแต่อย่างไรก็ตามครับพวก n1 n2 จุดๆถึง nm นะครับมันจะต้องมีเงื่อนไขว่าจะต้องบวกกันได้ n ครับ บวกกันได้ n นะครับไม่ใช่ไปบวก n อีกทีหนึ่ง อันนี้ก็เป็นเงื่อนไขหนึ่งนะครับ ขอย่อนะครับจะได้ไปวางได้ นะแล้วก็เจ้าตัวแปร ทุกตัวในนี้นะครับจะต้องเป็นจำนวนเต็มที่มีค่ามากกว่าหรือเท่ากับ0ครับ นั่นก็คือ n 1 n 2จุดจุดจุด nm จะต้องเป็นจำนวนเต็มที่มีค่ามากกว่าหรือเท่ากับ0ติดลบไม่ได้นะครับเป็น0ได้แต่ติดลบไม่ได้นะครับ ก็ได้แบบนี้นะครับ โอเคก็ได้สูตรนะครับส่วนไอ้ตัวนี้นะครับในหนังสือบางเล่มเนี่ยเขาก็จะไม่เขียนแบบนี้นะเขาก็จะเขียนเป็นสัญลักษณ์นี้แทนนะครับ n แล้วก็ข้างล่างก็เป็น n1 n2 จุดจุดจุด nm แล้วก็ทำสัญลักษณ์เหมือนกับ n เลือก m อะครับ นะตัวนี้นะครับ ตรงนี้นะก็จะเรียกว่าสัมประสิทธิ์อเนกนามนะ หนังสือบางเล่มก็ใช้สัญลักษณ์นี้แทนนะครับมันก็ให้รู้ว่าเป็นอันเดียวกันนะครับ แล้วก็เรียก อันนี้ว่าทฤษฎีบทอเนกนามนะครับแต่ว่า มันจะเป็นทฤษฎีบทได้มันต้องมีการบอกกันหน่อยนึงนะว่าตัวแปรแต่ละตัวเป็นอะไรนะครับ ก็ แน่นอน m กับ n เนี่ยจะต้องเป็นจำนวนนับนะครับ ให้ m และ n เนี่ยเป็นจำนวนนับ ส่วนตัวแปรพวกนี้นะครับที่อยู่ข้างในวงเล็บเนี่ยเป็นจำนวนจริงนะครับ จะได้ว่า นี่เราก็จะได้อันนี้ขึ้นมาเลยนะครับ นี่เขาเรียกว่าทฤษฎีบท อเนกนามนะครับ โอเคทีนี้ถ้าเราอยากจะกระจาย x บวก y บวก z ยกกำลังเท่าไหร่ดีถ้าเป็นตัวอย่างยกกำลัง3แล้วกันนะครับ x บวก y บวก z ทั้งหมดยกกำลัง3นะครับ ก็จะได้เป็น ถามว่ามันมีพวกเนี้ย แบบไหนบ้าง ก็มีตั้งแต่ x กำลัง3 y กำลัง0 z กำลัง0ขอไม่เขียนนะครับถ้าแบบนี้สัมประสิทธิ์ก็จะเป็น3 3 0 0นะครับ แล้วก็บวก พจน์ต่อไปก็เป็น y กำลัง3นะเอาแบบตัวแปรเดียวก่อน นะครับ เอาชนิดที่แบบว่าติดแค่ตัวแปรเดียวก่อนนะครับ ทีนี้ก็เป็นแบบ2ตัวแปรนะ มีแค่2ตัวแปรแต่ว่าผลบวกของเลขชี้กำลังยังคงต้องเป็น3อยู่นะครับ เช่น x กำลัง 2y แบบนี้ ถ้า x กำลัง 2y ก็จะได้3 2 1 0เนี่ย2ก็หมายถึงเลขชี้กำลังของ y นะครับเลขชี้กำลังของ x นะครับ1ก็หมายถึงเลขชี้กำลังของ y นะครับก็0ก็หมายถึงเลขชี้กำลังของ z ไม่เห็น z ก็คือ z กำลัง0นั่นเองนะครับ แล้วก็ ถ้าเป็น มี x กำลัง 2y อ่ะก็เป็นy กำลัง 2z นะ เพื่อความสวยงามนะ y กำลัง 2z ก็เขียน0 2 1จริงๆมันก็เท่ากันนั่นแหละ จะตัวนี้ หรือจะตัวนี้มันก็มีค่าเท่ากัน นะครับแล้วก็บวกไปอีก z กำลัง 2x ครับแล้วก็วนกันเป็น โทษทีครับ <laughs> ทำไมไปโผล่หน้านั้นได้ กลับมาหน้าเดิมของเรานะครับ ก็สุดท้ายก็จะเป็น ยังไม่สุดท้ายนะยังไม่สุดท้าย z กำลัง 2x แบบนี้ครับมันก็เราก็ขอเขียนเป็น1 0 2แล้วก็บวก ยังมีอีกนะครับแบบ2ตัวแปร ก็เป็น xy กำลัง2บ้างนะแล้วก็เป็น yz กำลัง2แล้วก็เป็น zx กำลัง2นะครับ แล้วก็สัมประสิทธิ์ที่อยู่ข้างหน้าก็เป็น3แล้วก็ข้างล่างก็เป็น1 2 0อันนี้ก็3 0 1 2นะครับอันนี้ก็3 2 0 1นะครับ กระบวก ต่อไปก็แบบ3ตัวแปรครบถ้วนนะครับแบบ3ตัวแปรครบถ้วนก็คือ x y z ถ้าเป็น x y z ก็3 1 1 1ตามเลขชี้กำลังของ x ของ y ก็ของ z ตามลำดับนะครับเนี่ย เลขชี้กำลังเป็น1เป็น1เป็น1ข้างล่างก็1 1 1ก็เสร็จเราก็สามารถกระจาย x บวก y บวก z ทั้งหมดยกกำลัง3โดยใช้ทฤษฎีบทอเนกนามได้ตามนี้นะครับส่วนแต่ละตัวนี้ก็ไปคำนวณเองได้นะครับไม่ยากเช่น3พจน์เนี่ย ก็มีค่าเท่ากันก็คือมีค่าเท่ากับ1นะครับจริงๆถ้าจะเขียนให้สวยนะฮะ ก็อาจจะเขียนเป็น0 3 0แล้วก็อันนี้ก็อาจจะเขียนเป็น003ก็ได้นะครับจริงๆค่ามันก็เท่ากันนั่นแหละครับ โอเคนะครับในส่วนนี้ก็ไปคำนวณออกมาเป็นจำนวนเต็มกันเอาเองนะว่าแต่ละตัวมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ซึ่งคำนวณไม่ยากนะครับ ก็คลิปนี้ก็จบไว้แค่นี้นะครับสำหรับทฤษฎีบทสำหรับสัมประสิทธิ์อเนกนามแล้วก็ทฤษฎีบทอเนกนามนะครับ โอเค นี้ก็ ฝากนิสิตไปฝึกทำ โจทย์แบบฝึกหัดท้ายบทด้วยนะครับเดี๋ยวเราก็จะมีแบบฝึกหัดท้ายบทนะในหนังสือ Combinatorics ของโครงการสอวนครับ นะครับไปฝึกทำ กันมาด้วยนะโอเคก็ จริงๆนี่จบ2บทแล้วนะจบ2บทแล้วเดี๋ยว ครั้งคลิปต่อไปก็จะขึ้นบทที่3นะครับ วันนี้ก็สำหรับคลิปนี้นะฮะก็แค่นี้ก่อนครับสวัสดีครับ